สวัสดีครับ ผมชื่อจอมครับ วันนี้เราจะมาต่อกันในคลิปที่สามนะครับ โดยวันนี้เราจะมาดูว่าบัญชีที่เราสมัครมาในคราวที่แล้วเนี่ย เราจะสามารถมาซื้อขาย Forex กันได้ยังไงนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มจากหน้าเว็บที่เราทำการสมัครเรียบร้อย แล้วก็ผมอธิบายในแต่ละส่วนด้านซ้ายนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูด้านบน ด้านบนจะบอกว่าบัญชีเทรดที่เรามีอยู่มีกี่บัญชี ยอดเงินปัจจุบันรวมแล้วเป็นบวกเป็นลบอยู่กี่ ยู เอส ดอลลาร์ประมาณนี้ เอ่อ ถัดมาตรงที่เป็นนามสกุลเราก็จะบอกว่า เอ่อ ชื่อนามสกุลหรือที่อยู่เราเป็นอะไรนะครับ อันนี้ผมไม่กดให้ดูนะ คราวนี้สิ่งที่สำคัญคือตรงนี้การช่วยเหลือ การช่วยเหลือเนี่ยก็จะมีรายละเอียดดังนี้ครับ ซึ่งก็จะเกี่ยวกับการที่เราใช้ซื้อขายนั่นแหละครับ ผมยกตัวอย่างเริ่มต้นมาเราบอกว่าเรามีบัญชีอยู่ บัญชีทดลองเรามีเป็น MT5 ถูกไหมครับ แล้วก็เลขบัญชีนี้ ผมยกตัวอย่างง่ายๆ อ่า งั้นการช่วยเหลือเราบอกว่างั้นไป MetaTrader ไฟว์ เลยนะครับ ก็กดไป ซึ่งการกดไปเนี่ย ก็ระบบก็จะทำการบอกว่า อ่า คุณต้องดาวน์โหลดก่อนนะ MetaTrader เนี่ย จะดาวน์โหลดเป็น สำหรับการเล่นในคอมพิวเตอร์หรือมือถือ ก็คืออย่างอันนี้ดาวน์โหลดเพื่อเล่นใน Windows อันนี้สำหรับ Android ก็คือถ้าเราโหลดในมือถือเราก็สามารถกดอันนี้ได้ สำหรับ iOS สำหรับ Linux ครับ โดยที่ก็จะบอกว่ารองรับบัญชีอะไรบ้าง ซึ่งจริงๆตรงนี้เราไม่ต้องสนใจก็ได้เนาะ เพราะว่าตอนที่เราสมัครบริการยังไงมันก็จะกำหนดอยู่แล้ว ถ้าเราไปเลือกบัญชีอย่างเช่น Standard Cent อย่างเงี้ย มันจะไม่มี MetaTrader ไฟล์ให้เลือกอยู่แล้วครับ โอเค อ่า อันผมเลื่อนลงมา อันนี้ก็คือแค่จะบอกว่า MetaTrader ไฟล์เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ MetaTrader ไฟล์จะรองรับเป็น เอ็ม คิว แอล ไฟล์เหมือนกัน ซึ่งก็คือความหมายง่ายๆ ถ้าคุณเขียน EA หรือ Expert Advisor ด้วย เอ็ม คิว แอล โฟร์ เนี่ย คุณจะไม่สามารถมาใช้ใน เอ็ม คิว แอล ไฟว์ ได้เนาะครับ อาจจะต้องเขียนใหม่หรืออาจจะเอาวิธีการคิดคำนวณมา มาทำครับ แล้วก็จะบอกว่ามี Indicator มีกราฟ มีการทำ Hedging ได้ประมาณนี้ โอเค ก็จะบอกว่าการซื้อขายจะเป็นแบบ Fill or Kill ก็คือซื้อหรือเอ่อไม่ซื้อและทิ้งเลยครับ นี้ก็สามารถดาวน์โหลดมาได้นะครับ ซึ่งผมดาวน์โหลดมาแล้วทั้งคู่ ก็คือกดปุ๊บก็จะดาวน์โหลดลงมา ดาวน์โหลดลงมาแล้วก็ใช้ install เนาะ ถัดมาไปดู MT4 MT4 ก็จะเหมือนเหมือนกันก็คือบอกว่าดาวน์โหลดได้ทั้งในคอมพิวเตอร์ Android iOS แล้วก็ Linux ครับ ก็จะมีบอกว่าเราใช้ เอ็ม คิว แอล โฟร์ ตรงนี้ในการเขียน EA ครับ หลักๆจะต่างกันแค่ประมาณนี้ ส่วนถัดมาเราบอกว่า เฮ้ย เราไม่อยากดาวน์โหลดโปรแกรมอะไรเลย เราใช้ Web Terminal Web Terminal เนี่ย ก็จะเป็นของ EXNESS เองครับ ก็จะมีกราฟให้ดู มีอะไรให้เล่นเนาะ แต่ว่าด้วย EXNESS ในมือถือเนี่ย มันไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่ แล้วก็กราฟไม่ได้เห็นแบบนี้นะครับ ในมือถือเนี่ยกราฟของ EXNESS จะเห็นกราฟแค่ภาพรวมมากๆเลย เดี๋ยวไปดูในคลิปหน้าผมจะแสดงให้ดูว่าแต่ละโปรแกรมในมือถือตัวไหนที่มันสะดวกสบายบ้างครับ โอเค อันนี้ก็คือบอกว่าทำอะไรได้บ้างครับ โอเค ถัดมานะครับ เครื่องคิดเลขของเทรดเดอร์ เครื่องคิดเลขของเทรดเดอร์เนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าจะใช้ในการคำนวณในการซื้อขายได้ อันนี้เดี๋ยวผมอธิบายคำศัพท์ไปด้วยในนี้เลยแล้วกัน ผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าผมจะซื้อขายตัว ยูโรกับ USD ครับ สมมติผมยกตัวอย่างตัวนี้ ผมบอกว่าเป็นบัญชี Standard ล็อตเอา ศูนย์จุดหนึ่ง อ่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วกัน Leverage เป็น หนึ่งต่อสองร้อย ก่อนเนาะ อันนี้ default เขาเลย ผมกดคำนวณให้ เห็นไหมครับ ในนี้จะบอกว่าคุณใช้ Margin แค่ ห้าจุดเก้าศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์เท่านั้นครับ แล้วก็มูลค่าต่อต่อ pip pip เนี่ยคือ หนึ่ง tick อ่าก็คือการเคลื่อนไหว หนึ่ง ครั้งเนี่ย จะทำให้การเปลี่ยนแปลงคือ ศูนย์จุดหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์หมายความว่าถ้าเกิดมันไปทางที่เราคิด อย่างเช่นเราขายแล้วราคามาลง หนึ่ง pip ก็คือเราได้กำไรมาแล้ว ศูนย์จุดหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ในขณะเดียวกันถ้ามันขึ้นตอนที่เราขายก็คือเราเสียไปแล้ว ศูนย์จุดหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์อันนี้ก็คือถ้าเรายังไม่ขายออกมา มันก็จะยังไม่ไม่ตัดเงินจริง แต่เราก็จะเห็นว่าเราขาดทุนหรือกำไรไปกี่ ยู เอส ดอลลาร์ประมาณนี้ครับ swap สั้น swap ยาวตรงนี้ ก็คือง่ายๆ swap ยาวก็คือ long swap long swap ก็คือค่า swap ตอนที่คุณเปิด position ซื้อค้างไว้เนาะ swap สั้นก็คือ short swap ก็คือตอนที่คุณขายค้างไว้ ซึ่ง swap คืออะไร swap คือค่าธรรมเนียมในการถือข้ามวัน สมมุติวันนี้วันจันทร์คุณซื้อก็คือ long position ไว้ ถูกไหม แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ ก็คือคุณถือข้ามเที่ยงคืนเลย แต่ไม่ใช่เที่ยงคืนของประเทศไทยนะครับ เป็นเที่ยงคืนของเอ่อเวลา จี เอ็ม ที ครับ พอข้ามวันปุ๊บ คุณจะเสียค่า swap ทันที ศูนย์จุดศูนย์สี่ ยู เอส ดอลลาร์ ในขณะเดียวกันถ้าคุณถ้าคุณ short ไว้ คุณได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ อันนี้เครื่องหมายบวกก็คือได้เงินเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ลบก็คือเสียไป ซึ่งอันนี้ถามว่ามัน มันถ้างั้นก็ถือ short ยาวๆเลยสิ ต้องบอกว่าอันนี้เขาคำนวณทุกวัน ก็คือการที่ swap สั้นเป็นค่าบวกเนี่ย เพราะว่าเขามองว่าคืนนี้มันจะขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณ short ไว้ คุณก็เสียในส่วนที่เป็นการที่ราคาบวกขึ้น แต่คุณได้ค่า swap แค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ สังเกตดูจากมูลค่า pip คุณไม่คุ้มเลยครับ ที่จะถือ short swap ไว้ เห็นไหมเอ่ย ถ้าราคามันขึ้นจริงเนาะครับ คราวนี้ผมจะให้ดูตรงนี้ก็คือ ศัพท์ที่เรารู้จักก็คือมีล็อตเนาะล็อตคือจำนวนขนาดการซื้อขายว่าคุณซื้อ contract กี่ contract contract หนึ่งเนี่ยเขา fix ไว้ที่ หนึ่งแสนหน่วยเงินแลกก็คือ หนึ่งแสน ยูโร เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็คือคุณซื้อ หนึ่งพัน ยูโรเท่านั้น พอเข้าใจเนาะ ถ้าเกิดผมเปลี่ยนไป ผมบอกว่า อ๋อ อันนี้ล็อตเราเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วกัน ขึ้นมา สิบ เท่า ลองกดคำนวณดู เห็นไหมครับว่า Margin คุณเพิ่มขึ้นมาแล้ว จาก ห้าจุดเก้า เป็น ห้าสิบเก้า ก็คือ สิบ เท่า Margin ที่คุณต้องโดนหักไว้ ก็เป็น ห้าสิบเก้า แล้ว มูลค่าต่อ pip มูลค่าต่อ pip ก็ สิบ เท่าเหมือนกัน ก็คือ หนึ่ง pip เนี่ย คุณได้หรือเสีย หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ทันที ถ้าคุณซื้อ ศูนย์จุดหนึ่ง ล็อต เอ่อ short swap long swap อันนี้ก็เปลี่ยนมูลค่าเหมือนกัน ก็คือคูณจำนวนเข้าไปเนาะคราวนี้ผมเพิ่มตรงนี้แทน ผมบอกว่าล็อตเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เท่านี้แหละ แต่ผมเปลี่ยนเลเวลเลทที่ผมบอกว่าปัจจุบันเนี่ย ผมคิดว่าประมาณ ห้าสิบถึงสองร้อย เนี่ยกำลังโอเคแล้ว แต่คุณบอกว่าไม่ ฉันไม่อยากได้ สองร้อย ฉันอยากได้ สองพัน เอา maximum เลย ผลการคำนวณคุณคิดว่ายังไง ก็คือง่ายๆ คุณวาง margin น้อยลง แต่มูลค่าต่อ pip เท่าเดิม แบบนี้ ก็คือพอ leverage ยิ่งเยอะ หมายความว่าอัตราทดคุณยิ่งเยอะ margin คุณวางน้อย เพราะฉะนั้นคุณสามารถเปิดสัญญาได้มากขึ้น ถูกไหมครับ แต่มูลค่าต่อ pip เนี่ยมันมหาศาล สมมุติถ้าคุณฝากเข้าไปแค่ หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ margin ในการซื้อหรือขายเนี่ยคุณเสียแค่ ห้าจุดเก้า ยู เอส ดอลลาร์เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถซื้อหรือขายได้ ตั้ง ยี่สิบ สิบเก้า หรือ สิบแปด อ่า contract แต่ว่าถึงจะคุณทำอย่างนั้น มูลค่า pip หนึ่ง pip เนี่ย แสดงว่าคุณแค่โดนขยับไป หนึ่งร้อย pip ปุ๊บ คุณโดนปิด position เลย นี่แค่หนึ่งสัญญานะครับ แต่ถ้าคุณเปิดสัก สิบ สัญญา แสดงว่าถ้าคุณคาดพลาดไปทั้ง สิบ สัญญา แค่ไม่กี่ pip เอง คุณก็โดนปิด position แหละ เลวร้ายกว่านั้นก็คือคุณอาจจะล้างพอร์ตเลย แล้วคุณอาจจะไม่อยากเล่นอีกแล้ว อ่า ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า เอาเลเวลเลทต่ำๆไหม สัก สองร้อย อ่า สมมุติ สองร้อย เกิดอะไรขึ้น แสดงว่าคุณซื้อขายล็อตที่เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย ได้แค่หนึ่งเอง เพราะว่าถ้าคุณจะซื้อขายอีก ศูนย์จุดหนึ่ง margin คุณจะไม่พอแล้ว เพราะคุณมีแค่ หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ แต่อันนี้โดนไปตั้ง เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ คุณก็จะมาเล่นต่ำลง คราวนี้เรามาดูต่อกันนะครับ เอ่อ เครื่องคำนวณอัตราแลกเปลี่ยน เครื่องคำนวณอัตราแลกเปลี่ยนก็ง่ายๆเลยครับ หนึ่งร้อย ยูโร เป็นแต่ละหน่วยเงินตราเนี่ย ได้จำปริมาณเท่าไหร่ประมาณนี้ ซึ่ง สมมุติผมบอกว่าผม ผมอยากรู้เป็นไทยบาท ก็เลื่อนหา THB เห็นไหมครับ ก็จะบอกว่า หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์เนี่ย เท่ากับ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบจุดแปดสี่ บาท นะตอนนี้ แค่นั้นเองครับ อันนี้ง่ายๆเลยครับ ถัดมาเราบอกว่าเป็น เอ่อ hosting อันนี้เราอาจจะไม่ได้ใช้เนาะ ปฏิทินทั้งเศรษฐกิจ อันนี้บางคนอาจจะบอกว่า ผมไม่ได้สนใจเรื่องเศรษฐกิจของประเทศอื่นเลย แต่ต้องบอกว่าถ้าคุณจะเล่นอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ คุณอาจจะต้องสนใจข่าวของหน่วยเงินที่คุณเกี่ยวข้อง อย่างเช่น คุณบอกว่าคุณเล่นยูโรกับ ยู เอส ดอลลาร์ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นประเทศอื่นคุณไม่สนใจก็ได้ สมมุติผมเอาออกหมด ผมเหลือ ยู เอส ดอลลาร์กับยูโรไว้ แบบนี้ แสดงว่าอะไร แสดงว่าวันที่ สิบห้า ตุลาตอนเที่ยง สามสิบ อันนี้คือเป็นเวลา จี เอ็ม ที นะครับ จะมีประกาศเรื่อง เอ่อ การเคลมเนื่องจากอัตราการว่างงานอันนี้ เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เป็นยอดเท่าไหร่ แล้วก็คาดการไว้เท่าไหร่ ตัวเลขจริงที่ประกาศออกมาเป็นเท่าไหร่ ซึ่งการประกาศเหล่านี้มีผลกับอัตราแลกเปลี่ยนเหมือนกัน อย่างเช่นเขามองว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะดี แสดงว่าค่าเงินสหรัฐก็อาจจะเพิ่มขึ้น ก็อาจจะแข็งขึ้น ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอัตราแลกเปลี่ยนจากยูโรเป็น ยู เอส ดอลลาร์ ก็คือยูโรอยู่ข้างหน้าเนาะ แสดงว่าราคามันอาจจะตกประมาณนี้ครับ หรือยูโรมีการประกาศแล้ว ยูโรประกาศแล้วมันดี ก็แสดงว่าไอ้มีโอกาสที่เงินยูโรค่าจะขึ้นประมาณนี้ครับ ซึ่งเขาก็จะมีความรุนแรงของเหตุการณ์ให้ ว่า รุนแรงแค่ไหนประมาณนี้สำหรับการประกาศ เรื่องนั้นๆ จริงๆในแอปมือถือก็ก็เห็นพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูในคลิปหน้าอีกทีหนึ่งว่าอยู่ตรงไหน ครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องข้อกำหนดของสัญญานะครับ ข้อกำหนดของสัญญาจริงๆก็จะบอกว่าในบัญชีแต่ละบัญชี คุณสามารถซื้อขาย สัญลักษณ์ตัวไหนได้บ้างนะครับ ก็จะมีบอกว่าในกลุ่มที่เป็น เงินตราหลักๆ โลหะก็คือพวก เงินทอง หรือ พาลเดียมครับแพลตินัมนี้ครับคริปโตก็หลักๆก็เป็น Bitcoin เนาะ พลังงานก็จะมีซื้อขายน้ำมัน แล้วก็มีหุ้นรายตัวอย่างหุ้น Apple หุ้น Adobe อย่างเช่นเป็นต้นนะครับ ก็จะมีหลายๆอย่างให้เราเล่นกัน ซึ่งด้านขวานี่คืออะไร ด้านขวาก็จะบอกว่า เอ่อผมยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างตัวหลักๆก็ยูโรกับ ยู เอส ดอลลาร์เนาะ spread เนี่ย แสดงว่า เอ่อ spread เป็นหนึ่ง pip ในบัญชี standard ก็หมายความว่า ในการซื้อกับขายเนี่ย คุณจะได้ราคาต่างกันประมาณ pip หนึ่ง ซึ่งเมื่อกี้ที่เราคำนวณถ้าเราซื้อ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คอนเอ่อล็อตเนี่ย ก็แสดงว่าการขึ้นหรือลงหนึ่ง pip เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ แสดงว่าทันทีที่คุณซื้อ คุณขาดทุนไปแล้ว ศูนย์จุดหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ แต่ถ้าคุณคาดการณ์ทิศทางถูกหนึ่ง pip ก็แค่หนึ่ง หนึ่งช่องเอง ก็จะเท่าทุนแหละ ครับ ต่อมาครับก็คือ Margin เนาะ Margin เขาก็จะบอกว่าประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอ่อ contract เนาะคือจริงๆ บอกแล้วว่าตั้งต้นมันคือ หนึ่งแสน contract หนึ่งคือ หนึ่งแสน หน่วยแรกก็คือยูโร ซึ่ง หนึ่งแสน ยูโร คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็จะได้ Margin ประมาณ เท่าไหร่ล่ะ ห้าร้อย แต่ว่าถ้าคุณเล่น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง contract ก็เหลือประมาณ ห้า ห้า ยู เอส นิดๆ ก็คือตามที่เรา คำนวณในเครื่องมือ คำนวณของเทรดเดอร์นะครับ swap ยาว swap สั้นก็ Long swap short swap ที่เราพูดไปแล้ว ประมาณนี้ครับ ถัดมา เราบอกว่า Margin กับ Leverage อันนี้ที่ผมอธิบายไปแล้วเนาะว่า Margin ก็คือเงินที่คุณวางค้ำประกันไว้ในการซื้อขายแต่ละครั้ง Leverage คืออัตราทดที่ถ้าเกิดคุณ Leverage ยิ่งเยอะ แสดงว่า Margin ที่คุณวางในการซื้อขายแต่ละครั้งยิ่งน้อย แต่ก็ความเสี่ยงก็ก็พูดง่ายๆว่าคุณพอลงสัญญาเริ่มเยอะ ความเสี่ยงก็ยิ่งเยอะประมาณนี้ครับ เขาก็จะมีให้ดูว่า leverage เนี่ยได้ไม่จำกัดนะเอ่อ equity สูงสุดคือเท่าไหร่ แล้วก็ leverage สูงสุดที่ใช้ได้ อันนี้พอดีเขามีข้อกำหนดด้วยก็คือเอ่อยิ่งคุณลงเงิน ลงเงินเยอะก็คือคุณบอกว่า คุณต้องการคุณมีถืออยู่ในมือเนี่ยสองแสน leverage สูงสุดที่ใช้ได้ก็คือใช้ได้แค่นี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาให้ไม่จำกัดเสมอเนี่ย มันจะเสี่ยงมากๆ เขาก็เลยมีข้อกำหนดขึ้นมาว่า ถ้าเกิด equity หมายถึงที่คุณเล่นค้างอยู่เนี่ย มันยิ่งเยอะ เขาก็จะให้ leverage คุณยิ่งน้อย เพราะว่าก็เป็นความการป้องกันความเสี่ยงของตัวโบรกเกอร์ด้วย เขาก็ยกตัวอย่างว่าสมมติคุณเป็น leverage หนึ่งต่อสองร้อย equity สูงสุดของคุณคือได้ หกหมื่น แต่ถ้าเกิดบอกว่าไม่ฉัน leverage แค่อาจจะ leverage เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งต่อหกร้อยเนี่ย equity สูงสุดคุณคือได้ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์เท่านั้น หรือคุณจะลองปรับ equity สูงสุดก็ได้ เขาก็จะคำนวณให้ดูว่า leverage สูงสุดคุณจะได้เท่าไหร่ แล้วก็ margin เห็นไหมครับ margin เท่าไหร่ครับ กี่เปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ นี่ก็เข้ามาเล่นกันได้ครับ แล้วเขาก็จะบอกว่า margin กับ leverage เนี่ย ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยไม่ใช่แค่ตามข้างบนเสมอเนาะ ก็จะเป็นพวกมีข่าวสำคัญสำคัญ มีวันหยุดสุดสัปดาห์ ใกล้ๆจะวันหยุดอะไรแบบนี้ครับ หรือมีวันหยุดนักขัตฤกษ์เขาก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนตามนโยบายประมาณนี้ครับ หลักๆภาพรวมจะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วนถ้าคุณอยากทราบตัวไหนเพิ่มเติม คุณก็สามารถคลิกเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้ อันนี้คือหลักๆในการเล่น คราวนี้ผมให้ดูตัว web terminal เนาะ web terminal เนี่ยก็คือไม่ต้องลงโปรแกรมอะไรเลย ตรงนี้เลยครับ เข้าสู่ web terminal คือกดที่นี่เลย พอเข้า web terminal คุณบอกเขาก็จะบอกว่าคุณต้องการไปบัญชีไหนล่ะ บัญชีก็จริงๆก็คือเลขเลขบัญชีเนาะ ซึ่งเราก็สามารถดูได้จากตรงพื้นที่ส่วนตัวที่เป็นบัญชีทดลอง อันนี้ผู้ใช้คือเลขนี้นะครับ Password ก็แล้วแต่ที่คุณกรอกไว้ เซิร์ฟเวอร์เป็นอะไร เซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็เอ่อจริงๆคุณเข้าไปที่ config แล้วก็ไปที่ข้อมูลบัญชี มันจะบอกว่า ถ้าเกิดบัญชีนี้คุณเข้าไปที่ Exness เอ็ม ที ไฟว์ Trial นะครับ เพราะอันนี้เป็นบัญชีทดลองเนาะ คุณก็เข้าไปเลยว่าเป็น Exness เอ็ม ที ไฟว์ Trial แบบนี้ครับ แล้วก็แพลตฟอร์มเป็น เอ็ม ที ไฟว์ อ่า แล้วก็กดตกลงครับ คุณก็สามารถเข้าถึงบัญชีของคุณได้ในนี้ ผมยกตัวอย่างบัญชีผมนะครับ ที่เป็นตัว demo เนาะ ก็กดตกลง คราวนี้ก็เป็นการล็อกอินเข้ามา อ่า ก็จะเบื้องต้นตั้งต้นมาเลย ก็จะบอกว่า default เขาจะเป็นของออสเตรเลียเนาะ ออสเตรเลียกับ Canadian อะไรเงี้ยเขาจะมีเบื้องต้นให้ เราก็สามารถบวกลบได้นะครับ ก็คือเริ่มมาบอกว่า ฉันอยากได้ยูโร แล้วก็ดอลลาร์อย่างนี้ครับ ก็จะโหลดขึ้นมา ที่เหลือคุณก็สามารถลบทิ้งไปได้ กด delete ได้เลยนะครับ กดเลือกแล้วก็ delete delete แต่ว่าสังเกตดูถ้าคุณเปิดกราฟตัวไหนอยู่ คุณจะลบหน่วยเงินนั้นออกไปไม่ได้ เพราะนั้นคุณถ้าอยากอยากจะลบออก คุณก็ต้องคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกหน้าต่างกราฟ มันก็จะเป็นกราฟขึ้นมาเห็นไหมครับ คราวนี้คุณก็ไปปิดอันเดิม ก็คือคลิกขวาที่กราฟเลยนะครับ แล้วก็กดปิดแบบนี้ คราวนี้คุณสามารถลบหน่วยเงินนี้ออกได้แล้ว เพราะว่าไม่ได้เปิดกราฟค้างอยู่ อันนี้หลักการเหมือนกันกับใน MetaTrader หรือในมือถือเลยนะครับ ถ้าคุณเปิดกราฟของหน่วยเงินไหนค้างไว้ คุณจะลบหน่วยเงินนั้นออกไปไม่ได้ ผมยกตัวอย่างง่ายๆตัวนี้ ก็คือในกราฟเนี่ยคุณทำอะไรได้บ้าง ก็คือหลักๆเลยก็คือคุณสามารถเลือกว่าจำนวนล็อต อันนี้จำนวนล็อตนะครับว่าเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หรือไม่ฉันอยากได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็กดขึ้นลง หรือคุณก็พิมพ์ลงไปเลยว่าอยากได้เท่าไหร่ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะบอกว่าราคาปัจจุบันของการซื้อกับขายเป็นเท่าไหร่ ทันทีที่คนกดซื้อหรือขาย จะส่งคำสั่งซื้อหรือขายทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังด้วยครับ เสร็จแล้วเราสามารถทำอะไรได้บ้าง กราฟเนี่ยมันก็แค่เป็นบอกอย่างนี้เนาะ บอกว่าเป็น เป็นกราฟหนึ่งชั่วโมง เราก็สามารถเลื่อนได้ว่าเราอยากดูกราฟสี่ชั่วโมง ดูกราฟสามสิบนาที สิบห้านาที ห้านาที หรือหนึ่งนาที หนึ่งนาทีก็คือมันจะพลอตตัวแท่งเทียนเนี้ยทุกๆหนึ่งนาทีประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วมีอะไรบ้าง ด้านนี้เราคลิกขวาได้ ก็คือเราบอกว่าเราจะซื้อขาย ก็คือตรงนี้สามารถคลิกซื้อขายได้ทันทีเหมือนกัน แล้วก็ กราฟจะเป็นกราฟแท่ง แท่งเทียนหรือกราฟเส้น ตอนนี้เราเป็นกราฟแท่งกราฟแท่งเทียนอยู่นะครับ เรากดบอกว่าเราอยากเห็นเป็นกราฟเส้น ก็คลิกเปลี่ยนได้ ครับ ประมาณนี้ ส่วนกรอบเวลาก็คือตัวข้างบนที่เราเลือกนั่นแหละครับ คราวนี้เราบอกว่าเขาบอกว่าอยากเห็นเส้นตารางไหม ตอนนี้เห็นอยู่นะครับ เราออก เราบอกไม่อยากเห็นนะ เพราะนั้นเราจะไม่รู้ว่าจริงๆตอนนี้มันอยู่เส้นเวลาไหน เราต้องวัดด้วยสายตาเอา เลื่อนอัตโนมัติไหม ก็คือถ้าเกิดมีมีแท่งใหม่ๆ อันนี้เลื่อนอัตโนมัติเห็นไหมครับ มันเลื่อนให้ เลื่อนกราฟก็คือ เราไม่อยากให้เลื่อนกราฟ เราอยากให้มันเต็มสุดนี้เลย เราก็เลื่อนกราฟออก มันก็จะมาสุดข้างหน้า แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าไม่ดูยาก เราจะเลื่อนออกมา ก็กดเลื่อนออกมานะครับ ก็จะมีแก็บนิดนึงประมาณนี้ ซูมเข้าซูมออกก็ธรรมดา ก็คือ อยากเห็น ใกล้มากขึ้นหรือไกลมากขึ้นอย่างนี้ ครับ คุณสมบัติ คุณสมบัติก็จะมีการเปลี่ยนว่าเป็น สีอะไรหรือ มีการปรับเปลี่ยน condition ของกราฟประมาณนี้ครับ คราวนี้มาดูในส่วนนี้ คลิกขวาเหมือนกันนะครับ ก็คือคำสั่งใหม่ก็คือคำสั่งซื้อขายนะครับ มันก็จะมีมาให้เลือกว่า คุณต้องการ ซื้อหรือขายสัญลักษณ์นี้ที่ราคาตลาดหรือ ทำเป็น pending order ไว้ได้หมด ก็คือเลือกตรงนี้ได้ ซึ่งอันนี้เราจะเห็นด้วยว่า ราคาซื้อ จะเป็นเส้นบนนะครับ ราคาจะสูงกว่า ราคาขายจะเป็นราคาต่ำกว่า ประมาณนี้ ก็คือคุณขายได้ราคานี้ แต่แต่ถ้าคุณเปิด position เอ่อ long ก็คือซื้อ คุณจะต้องซื้อราคาสูงกว่า เพราะตรงนี้มันเป็น spread ตรงนี้แหละครับ spread ที่เรา บอกว่าเป็น spread ยิ่งน้อยเนี่ย เอ่อโบรกเกอร์ยิ่งได้ตรงนี้น้อย เอ่อมีคนสนใจเยอะ แต่ถ้ายิ่ง spread มาก คนก็จะยิ่งมองว่า เฮ้ย กว่าฉันจะคุ้มทุนเนี่ย มันไม่คุ้ม เขาก็จะเล่นโบรกเกอร์นั้นน้อยประมาณนี้ครับ โอเค เราไปพูดถึงเรื่องถัดไปก็คือคุณลักษณะ ก็คือจะบอกว่าในตัว อี ยู อาร์ USD ก็คือยูโรกับดอลลาร์เนี่ย ทศนิยมคิดยังไงขนาดสัญญาคือ หนึ่งแสนนะ อ่า spread เป็นแบบลอยตัวก็คืออาจจะเป็นต่างกัน หนึ่ง pip หรืออาจจะน้อยกว่านั้น หรืออาจจะมากกว่านั้น อันนี้ เขาเรียกว่าลอยตัวเนาะ ครับ อันนี้ก็ให้เห็นว่า คุณสามารถซื้อขายได้แต่ละ แต่ละ pip ก็คือเขาจะเห็นว่าแต่ละ pip ต่างกันแค่ไหน ครับ ก็ก็สามารถเลือกได้ ส่วนตัวย่อถ้าคุณเห็นว่าเป็น เอส แอล กับ ที พี เอ่อ เอส แอล คือ stop loss นะครับ ก็คือสมมติคุณซื้อที่ราคานี้ แล้วคุณบอกว่าคุณจะ stop loss ไว้ด้วย ก็คือถ้าคุณขาดทุนก็แสดงว่าคุณต้องมาเลือกค่าที่ต่ำกว่าค่าที่คุณซื้อเนาะ แต่ถ้าเกิดคุณ take profit ที พี คือ take profit นะครับ ก็คือขายปิด position ว่าง่ายๆ สมมุติคุณบอกว่าคุณซื้อที่เท่านี้ คุณมาปิดที่ราคานี้ก็ได้เหมือนกัน อันนี้คือ take profit volume ก็คือเป็น lot นั่นเอง ตอนนี้เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เป็น default ไว้ครับ ปิดได้ก็คือคลิกขวาที่เดิมเลือก Never Market ออกไป นอกเหนือจากอันนี้แล้ว คุณก็สามารถที่จะเพิ่มตัวเส้นได้ สมมติคุณบอกว่าคุณอยากเพิ่ม trend line คุณก็ลาก คุณก็เลือกข้างบนนี้นะครับ เลือกตรงนี้ แล้วก็ลากเส้นนะคุณอยากรู้ว่า trend line เป็นประมาณไหนอ่ะคุณก็ลากได้ อันนี้ก็เครื่องมือต่างๆ นอกจากที่คุณลาก trend line ได้แล้วนะครับ ก็สามารถแทรก indicator ได้ ก็จะมี indicator บางส่วน อย่างเช่นผมบอกว่าใส่ อาร์ เอส ไอ สิบสี่ อย่างนี้ กดเข้าไปก็จะมี อาร์ เอส ไอ ขึ้นมาให้ดูครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้คือของ EXNESS Web เองนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาดูถึงการใช้ MetaTrader ทั้ง MT4 และ MT5 แล้วก็จะต่อด้วยการใช้งานโปรแกรมบนมือถือ ทั้ง EXNESS MT4 และ MT5 นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปที่ สาม นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ